ครับผมวันนี้คือองค์พญานาควิปักสิโกนะครับที่ ปั้นอยู่นะครับตอนนี้ ให้ดูมุมไกลแล้วกันนะครับ มุมไกล ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ ประมาณ70ได้นะครับ 70% แล้ว ดูแล้วกันนะครับมุมนี้นะครับ สำหรับ พญานาคประจำสำนักนี้นะครับวิมานอสูรนะครับ ดูนะครับโดยรอบนะครับใหญ่ครับ ใหญ่มากนะครับ กำลังนั่งเร่งทำอยู่ครับตอนนี้กำลังเร่งทำอยู่นะครับ กำลังนั่งดูแต่งหน้าแต่งตาอยู่นะครับพญานาควิปักสิโกเอาไว้ได้นะครับอันนี้ก็ช่างปั้นนะครับ อันนี้ ช่างเจเชียงรายครับ ก็ใครติดต่องานปั้นก็ได้เหมือนกันนะครับพญานาคอันนี้ไม่เหมือนใครครับ เต็มที่เขาเต็มที่ครับ คือจินตนาการแหละนะครับมาอยู่นี่ ปั้นแล้วรู้สึกรักในงานนะครับนะทำจนถูกอกถูกใจนะครับอันนี้คือเศียรเก่านะครับช่างคนเก่าทำไม่สำเร็จนะครับ นะช่างเก่าทำไม่สำเร็จ ก็เลยช่างเจก็เลยมาสานทำใหม่หรือใหม่ทำใหม่หมดเลย นะไม่ว่าจะเป็นเกล็ดหรืออะไรต่างๆนะครับก็เลยรื้อทำใหม่ ก็มาเป็นองค์นี้นะครับองค์นี้พญานาควิปักสิโกประจำสำนักวิมานอสูรของเรานะครับ ใครมาไหว้ขอพรก็ได้นะครับไม่นานคงเสร็จแล้วนะครับไม่นานเท่าไหร่หรอก อดไม่กี่อึดใจนะครับคงเสร็จแล้ว ก็เร่งทำอยู่นะครับ เดี๋ยวได้ไหว้แน่นอนแหละนะครับได้ไหว้แน่นอน ได้ไหว้แน่นอนนะครับได้มาขอพรแน่นอนนะครับพญานาควิปักสิโกครับเล็กๆไม่ครับใหญ่ๆผมทำนะครับผมชอบอะไรที่มันใหญ่อยู่แล้วนะครับในการทำแต่ละอย่างผมนี่ไม่มีเล็กนะครับงานผมนี่คืออลังการงานสร้างนะครับถ้าดูคีบอะไรต่างๆ คีบนี้ยังไม่เสร็จนะครับก็ยังมีอีก ประกบกันอีกนะครับ อันนี้ยังทำอยู่นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวหางก็ต่อเข้าไปยาวประมาณ 2.5 เมตรได้ครับประมาณนั้นแหละนะเดี๋ยวดูความเหมาะสมนะครับ คือจะใหญ่โตกว่านี้อีกครับใหญ่โตกว่านี้เพราะเป็นงานที่ทำใหม่นะครับเป็นงานที่ทำใหม่หมดเลย งานที่ทำใหม่ อันนี้ ก็จะอยู่คู่กับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนประจำสำนักนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมไกลนะครับดูมุมไกล ถ้าเกิดรื้อนั่งร้านออกอะไรออกก็คงจะสวยสดงดงามนะครับนั่นก็จะเป็น อยู่คู่กับยักษ์นะครับผมสร้างคู่กับยักษ์องค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ นี่ก็กุมารยักษ์ นะคนที่สายพญานาคสายลำบวงสรวงต่างๆก็เตรียมตัวตัดชุดมาบวงสรวงได้เลยนะครับ มองไกลนี่ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยนะครับยังสวยขนาดนี้เลย ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวยนะครับดูมีบารมีดีนะครับ ดูมีบารมีมีตบะดี อันนี้ ขอพรได้นะครับ เข้ามานะครับโอ้โหสวยครับอันนี้สวย ถ้าใส่ฟันจะสวยใช่ไหม ใช่ จะมีฟันมีอะไรครับสวยสมจริงครับเต็มที่อยู่แล้วครับมีฟันมีลิ้นนะครับ มีอะไรต่างๆครบก็คือจะสวยครับวันนี้ช่างที่ปั้นนะครับ ช่างที่ปั้นเดี๋ยวรอเสร็จแล้วนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับกับการที่รอคอยนะครับ ความใหญ่ความยาวนะครับทุกอย่างครบหมด ผมก็เป็นสายยักษ์นะครับแต่เวลาสร้างแล้วผมไม่ชอบงูครับถ้าแค่นี้ก็งูน้อยครับนี่อะไรผมเรียกงูเขียวครับ นะครับอันนี้ครับผมเรียกงูเขียว นะแต่แค่นี้ก็งูเขียวนะครับคงไม่ใช่พญานาคนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับผมเรียกการ์ตูนเนี่ยนะครับอย่างนี้ก็พญานาคต้องดุๆอย่างเงี้ยครับผมชอบแบบนี้เลย ทรงนี้เลยนะครับ ดูแล้วแบบนะ เสร็จแล้วดูแล้วน่าจะงดงามนะครับงดงามว่าตรงนี้จะเป็นลานพญานาคเลยครับมีจัดสวนนะครับตรงนี้จะเป็นสวนหมดเลยนะครับเป็นสวนต่างๆนะครับ ให้คนมาไหว้ขอพรนะครับ อันนี้แถบหนึ่งก่อนดวงตาผมก็เป็นดวงตางูจริงๆนะครับ ดวงใหญ่ด้วยนะเส้นผ่าศูนย์กลางก็9 เซนเนาะ9 เซนครับ9 เซนนะครับนี่ก็นั่งดูไอเดียอยู่ นะดูไอเดียนะครับว่าจะปั้น ไปทางไหนนะครับแนวไหนแนวใด นะ แต่โดยรวมแล้วสวยครับโดยรวมแล้วสวยจริงนะครับสวยจริงแข็งแรงและสวยครับ นะดูหางดูแรงต่างที่ดูผิวดูเหมือนกับมีชีวิตจริงๆนะครับแต่รอถ้าเกิดใส่ตาใส่ฟันใส่อะไรทุกอย่างครบนะครับก็จะสวยกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผม